เราเคยเห็นนอตกันบ่อยๆใช่ไหมครับ เห็นนอตตัวเล็กๆแบบนี้แต่ทำยากน่าดูเชียวนะครับ เครื่องนี้เครื่องตีหัวนอตครับ เส้นลวดเล็กๆแล่นผ่านลูกกลิ้งเข้าไปในเครื่อง ตัดออกเป็นชิ้นเล็กๆจะเป็นนอตได้ก็ต้องมีเกลียวนอต เขาทำเกลียวด้วยวิธีรีดเกลียวครับนอตตัวเล็กๆจะไหลมาตามร่องแคบๆนี่ เข้าไปที่เหล็กสองตัวเสียดสีกัน ทำให้เกิดเป็นเกลียวที่ก้านน็อตขึ้น ที่เห็นเป็นน้ำมันๆนี่ก็คือน้ำมันหล่อลื่นครับเวลาเหล็กสีกันจะเกิดความร้อนมีน้ำมันหล่อลื่นก็ช่วยไม่ให้ความร้อนเกิดมากเกินไปได้ครับ ชุบสารกันสนิมซะหน่อยสุดท้าย ก็ตีหัวน็อตให้แบนๆ เอาไว้ให้ใช้ไขควงไขได้ยังไงล่ะครับ หัวน็อตแบนๆจะทำให้น็อตยึดติดกับพื้นผิวได้ง่ายไม่หลุดออกมาครับ ถึงน็อตจะตัวเล็กแต่ก็มีความสำคัญมากๆเลยครับ ไม่มีน็อตสักตัวหนึ่ง เราก็จะยึดอะไรต่อมีอะไรไม่ได้เลยนะครับ อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตของเราเชียวนะครับ